คำสอนสมเด็จโตหัวข้อบุญเราไม่เคยสร้างใครที่ไหนจะมาช่วยเจ้าลูกเอ๋ยก่อนที่เจ้าจะไปขอบารมีหลวงพ่อองค์ใดเจ้าจะต้องมีทุนของตัวเอง คือบารมีของตนลงทุนไปก่อนเมื่อบารมีของเจ้าไม่พอจึงค่อยไปขอยืมบารมีของคนอื่นมาช่วยมิฉะนั้นเจ้าจะเอาตัวไม่รอดเพราะหนี้สินในบุญบารมีที่ไปเที่ยวขอยืมมาจนพ้นตัวเมื่อทำบุญทำกุศลได้บารมีมาก็ต้องเอาไป ผ่อนใช้หนี่เขาจนหมดไม่มีอะไรเหลือติดตัวแล้วเจ้าจะมีอะไรไว้ในพบหน้าหมั่นสร้างบารมีไว้แล้วฟ้าดินจะช่วยเองจงจำไว้นะเมื่อยังไม่ถึงเวลาเทพเจ้าองค์ใด อยาคิดจะช่วยเจ้าไม่ได้ครั้นเมื่อถึงเวลาทั่วฟ้าจบดินก็ตานเจ้าไม่ได้ก็ตานเจ้าไม่อยู่จงอย่าไปเร่งเทวดาฟ้าดินเมื่อบุญเราไม่เคยสร้างไว้เลยแล้วจะมีใครที่ไหนมาช่วยเจ้า คำสอนสมเด็จพระพุทธ,ธาจาย์โตภูมลังสีสาธุ